ปักหมุดณสวนเกษตรพอเพียงครอบครัวร่องแก้วค่ะ เชิญชมคลิป สวนเกษตรดีสบายใจกันได้เลยนะคะ จัดโดย ร้านบัญจรัตน์ธงฟ้าประชารัฐ ที่มีหลายแง่มุมหลายมิติให้เพื่อนๆได้ชมแบบสมบูรณ์ เย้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 
สวัสดีค่ะ วันนี้ขอปักหมุดที่ สวนเกษตรพอเพียงครอบครัวร่องแก้ว จะให้มาดูผลไม้ที่ได้กินอีกแล้วนะคะ <laughs> สดสดร้อนร้อนๆปักหมุดที่ สวนเกษตรพอเพียงครอบครัวร่องแก้ว อันนี้จะเด็ดนะคะ <laughs> จะเด็ดไปเป็นผลไม้เช้าแล้วตอนนี้ <laughs> เนี่ยค่ะ เดี๋ยวจะขอเด็ดนะคะ สิ่งที่ภาคภูมิใจธรรมชาติบวกกับธรรมชาติที่ให้มาด้วย ขอบคุณนะคะ ไม่ได้บำรุงเลย อุตส่าห์ให้กินแล้วให้กินอีก ขอบคุณนะคะ ผลไม้ประจำบ้าน ครอบครัวร่องแก้ว อืม สวยสดงดงามจังเลย ยังไงก็ให้เพื่อนๆได้ชมบรรยากาศนะคะ จะได้มี ความ คิดอยากจะปลูก แบบกล้วย กินอย่าง ง่ายๆ อย่างพอเพียงนะคะ สวนเกษตรพอเพียงครอบครัวร่องแก้ว จะเด็ดแก้วมังกรเป็นผลไม้เช้า เอาไปรับประทานนะคะ ส่วนท่านพ่อก็ <laughs> นั่นแหละค่ะ อาชีพ ตอนสูงวัย เก็บใบมะกรูด ท่านพ่อทำให้ทั้งนั้นเลย ท่านพ่ออายุเยอะแล้ว ต้องพักผ่อนแล้ว แต่ว่า ท่านพ่อบอกออกกำลังกาย ไม่ให้ท่านพ่อหักโหมนะ อ่า แล้วแล้วเราก็เด็ดกันเนาะ นี่ เด็ดขอเด็ดเนาะ ยังเขียวอยู่แต่ เคยเด็ดเขียวๆกว่านี้ก็กินได้ ขอเด็ดนะ เดี๋ยวไม่ทันแมลงอ่ะ <laughs> เด็ดนะคะ เด็ดเนาะ ฟิล ฟิลเด็ดสดๆร้อนๆ หนึ่งผลนี่บวกแมลงด้วย บวกแมลงเคาะหน่อย เคาะ เคาะ ขอกินหน่อย ขอกินหน่อยนะคะ นี่ วันนี้เช้านี้ได้กินสองผล อ่า ฝากไว้ก่อน อีกมือหนึ่งถือโทรศัพท์ ฝากไว้ก่อนนะคะ เดี๋ยวจะใส่ถุง เดี๋ยวจะใส่ถุงนะ เตรียมถุงมาด้วย <laughs> สองผลนี้เตรียม เตรียมถุงอลังการ <laughs> โอเค ใส่ถุงนะ อ่ะ เรียบร้อย อ่าอันนี้ก็เด็ดได้เด็ดได้นะคะเนี่ยเด็ดนะ เด็ดนะคะเอาไปกินเป็นผลไม้ แก้วมังกรขอบคุณมากเลยนะคะ ต้นนี้ได้กินแล้วต้นที่สองที่ท่านพ่อขยายให้นี่ปลอดสารพิษ ร้อยเปอร์เซ็นต์โอเค ขอบคุณมากค่ะที่รับชมคลิปนี้ปักหมุด ณสวนเกษตรพอเพียงครอบครัวร่องแก้วขอบคุณมากค่ะ
แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า ตลอดไป สวัสดีค่ะ บายร้านธงฟ้าประชารัฐ